ที่จำเป็นต้องตอบนะคะเพราะว่า ไม่อยากให้ผู้ปฏิบัติ ที่กำลังเพิ่งผู้มาใหม่คือถ้าผู้มาเก่าเนี่ยแล้วพอปฏิบัติแล้วจิตเขาปักแล้วมันไม่มีความสงสัยหรืออะไรในการปฏิบัติแต่ทีนี้ถ้าผู้มาใหม่เนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องทราบนะคะแล้วก็ เพื่อที่จะไม่ขวางการปฏิบัติของตนเนาะเพราะถ้าทำไปลังเลไปมันก็จะขวางการปฏิบัติของตนเนาะก็เลยขออนุญาตชี้แจงเลยแล้วกันนะคะ อย่างที่พระอาจารย์บอกนะคะว่า เราดูกายดูใจในขณะฟังเรื่องนี้ไปด้วยนะคะ ตึ๊บตึ๊บอ่ะโอเคมีผู้ถามมาว่ามีผู้เข้ามาตั้งคำถามกับครูเงาะซึ่งเป็นพระว่าถ้าไม่หวังกำไรทำไมถึงมีการตั้งบริษัทธรรมนาวาจำกัด มันน่าแบบน่าสงสัยเนาะ ครูไม่ได้ตั้ง ต้องเข้าใจก่อนว่าธรรมนาวาเป็นชื่อกลาง มีลอง search ใน Google ก็มีวัดชื่อธรรมนาวา ซึ่งที่ก็เรายังไม่ได้รู้จักกันเลย ครูเพิ่งทราบเรื่องนี้เมื่อวาน มีคนส่งเข้ามาแล้วก็บอกว่า มีการตั้งบริษัทชื่อธรรมนาวาจำกัด ซึ่งวิธีสืบมันง่ายมากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะด้นเดาอ่ะเราสามารถเข้าไปสืบที่ไหนนะพี่หลิน อะไรนะกรมพัฒนา ธุรกิจการค้า นะคะวิธีนะไม่ต้องเดา ไม่ต้องปั้นเรื่อง เราสามารถนะคะเข้าไปที่กรมธุรกิจการค้าเนี่ยนะคะ แล้วก็ไป search ชื่อว่าธรรมนาวาจำกัดเนี่ยใครเป็นผู้ขอจดอ่ะครูขอขึ้นหลักฐานเลยแล้วกันนะคะจะได้เข้าใจไปด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ครูมองก็ไม่เห็นนะเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคนี่นะคะมีการจดอยู่วันที่12ตุลาครูก็งงว่าใครวะนะมาจดชื่อนี้เรารู้จักกันไหมอ่ะก็เลยไป search ค่ะง่ายๆเลยว่าใครเป็นผู้จดนะคะอ่ะไปขึ้นหน้าต่อไปเลย ขึ้นให้ครูได้เลย โอเค ก็มีชื่อ คนจดอยู่ชัดเจนนะคะซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะเขาสามารถจดได้เขาจดบริษัทจะชื่ออะไรก็ได้ สองท่านนี้พอเขาจดปุ๊บเราก็อยากรู้จักว่าเขาเป็นใครแล้วก็ Google ง่ายๆเลยค่ะ ลอง Google ดูก่อน จะ กล่าวหานะคะ Google ค่ะครูก็ Google ไปเจอค่ะ ว่าเขาเนี่ยจดอยู่3บริษัทที่เป็นคนจดเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับ beauty อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ เกี่ยวกับ ดูแลความงามเล็บมือเล็บเท้านะคะ กิจกรรมคลินิกโรคทั่วไปอะค่ะนะคะไปต่อค่ะแล้วเราก็ยัง search ต่อค่ะเราช่วยเบอร์หน้าให้เขานะคะเขาไม่ได้ผิดอะไรนะคะ เขาจดนะคะนี่นะคะดูนะคะเขาจดบริษัทคนเดียวกันกับที่จดชื่อบริษัทเมื่อกี้นะคะชื่อเดียวกันเลยนะคะแต่ครูขอเบลอนามสกุลเขาไว้นะคะเพื่อ ปกป้องเขานะคะเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะท่านนี้นะคะ เขาตั้งบริษัทของเขานะคะแล้วเขาก็จดบริษัทแยกเพื่อรับบริจาค ของเขาเอง นะคะนี่สามารถรวมทำบุญออนไลน์ผ่านช่องทางบัญชี สารธรรมธรรมธาดา นะคะและชื่อบัญชีเขาคือธรรมนาวาดูไปต่อค่ะ เนี่ย บริษัทธรรมนาวาของคนนี้นี่เขาไปทำบุญอะไรของเขาเนี่ยนะคะครูไม่รู้จักเขานะคะ ครูก็ไม่เคยมีนกยูงอะไรแบบหมายถึงว่ายังไม่เคยทำแบบนี้เลยนะคะ <laughs> ไปต่อนะคะ นี่เขามีชื่อบัญชีบริษัทลับของเขานี่คือบริษัทของเขาค่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกับครูเลยเข้าใจไหมสมมุติวันนี้ครูง้ออยากจะตั้งชื่อบริษัทเขาว่าอริยะอริยะเนี่ยใครๆก็ใช้มันเป็นภาษากลาง มันชื่อเผอิญตรงกัน แล้วก็ แค่ไป ลองสืบหน่อยอะลองทำการบ้าน นะลองแค่ว่าวิเคราะห์ด้วยสติและปัญญานะอย่าเพิ่งปักใจเชื่ออะไรเร็วๆกาลามสูตรเราก็เรียนกันมาถูกไหมคะ กาลามสูตรเราก็เรียนกันมาแล้วก็หา มัน บางทีมันก็เนาะ เราทำงานนะถึงดึกถึงดื่นเขาก็เตรียมหลักสูตรแล้วก็หนุ่งหนิงหนุ่งหนิงต้องมานั่งตอบอะไรไม่ไร้สาระอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าก็ต้องตอบนะคะ อ่ะนะมีคน มันฮาตรงที่ คนเขียนเป็นพระคนแชร์เป็นด็อกเตอร์ ฮาตรงนี้ อ่ะมา เมื่อวานอ่ะมีคนถามมาเมื่อวานลงจัด ตั้งมูลนิธิอ่ะที่เมื่อวานคุณลงไปที่หน้าเพจว่าเราจัดตั้งมูลนิธิอย่างถูกต้องนะคะคือคนนี้ที่เขาเขียนเขาบอกว่าอะไรนะ กระเป๋าขวาทำมูลนิธิกระเป๋าซ้ายธรรมนาวาจำกัด เขาเขียนนี้เขาบอกว่าเขาเรียกครูว่าอะไรนะอ๋อหนูไม่ใช่โสเภณีค่ะหนูเป็นแค่หมอนวด นะคะ ไม่เป็นไรดูอาสวะเรา นะคะดูอาสวะเราดูอาสวะเรา นะคะทีนี้ก็มีคนถามต่อมานะคะว่า จัดตั้งมูลนิธิกรรมการเป็นใครอันนี้ถามมาจากในห้องนะคะนี่ก็คือคำถามจากในห้องนะคะจะได้เคลียร์เพราะว่าถ้าคุณมาตรงนี้คุณต้องเอาหลักการเนี่ยไปปฏิบัติถ้าคุณเกิดความลังเลสงสัยมันขวางเนาะก็เลยเอาให้ชัดเจน ชัดเลยไว้สายตายาว หลายคน กรรมการเป็นใครเห็นลงในมูลนิธิกรรมการเป็นใครหลายคนก็ทำธุรกิจด้วย จะมั่นใจได้ไงว่าไม่หากำไร ไม่มีตังค์อ่ะไม่ทำงานอ่ะจะเอาอะไรมาทำตรงนี้ นะคนที่ทำนะคะทุกคนเป็นนักธุรกิจจริงๆค่ะเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันค่ะ นะคะเป็น ครูก็คือครูเงาะนะคะแล้วก็นี่หลินก็ทำเป็นครูเป็นโค้ชสอนอีกสองท่านอยู่ต่างประเทศนะคะเป็นเจ้าของ ร้านอาหารกี่ร้านนะ5ร้านหลักแล้วก็หุ้นร้านย่อยอีกมากมาย รายได้วันละล้าน หลักขายยอดขายเขาพันล้านนะคะ เขาอยู่ต่างประเทศอยู่ที่อเมริกาเขาบริจาคเข้ามูลนิธิเป็นกรรมการนะคะบริจาคเข้ามูลนิธิทุก2เดือน ทุก2เดือนครั้งครั้งละแสนตลอดเพื่อสนับสนุนการมาทุกที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นกรรมการเองบริจาคเองนักเลงพอ นะคะ ฉะนั้นนะคะ อยากตรวจสอบ อย่าด้นเดา เรียกให้มาหาตั้งนานไม่มาสักคน นะคะมาเถิดมาจะได้รู้แล้วจะได้วางใจสบายๆแล้วไปปฏิบัติกันต่อ นะคะอยากรู้ว่าไม่แสวงหากำไรรู้ได้ยังไงคือครูเข้าใจนะแบบขอเราก็เคยเห็นคนรวยแล้วก็ยังโลภอยู่เรื่อยๆก็มีอยู่จริงเนาะคนที่เขารวยมีเงินมากมายมหาศาลเนี่ยแล้วเขาก็ยังสามารถโกงได้อีกก็ย่อมมีอยู่จริง คนรวยที่เขาไม่ได้โกงแล้วก็ย่อมมีอยู่จริง เห็นไหมคนไม่รวย แล้วเป็นคนดีก็เยอะคนไม่รวยแล้วเป็นคนไม่ดีก็มาก มันไม่ได้เกี่ยว นะคะนั้นเราลังเลสงสัยตรงไหน ย้ำตรงนี้ว่ามูลนิธิของเราอนุญาตเลยนะคะเดินเข้ามาแล้วทำเรื่องขอตรวจสอบได้เลยว่าเป็นยังไงยังไงคือถ้ามานั่งถามกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครูจะขอตอบเป็นครั้งสุดท้ายครูขอตอบอย่างนี้แล้วกันแล้วครูขอไม่ตอบละที่เหลือถ้าใครสงสัยเข้ามาถามตั้งคณะกรรมการตั้งทนายอะไรมาขอตรวจสอบทำได้เลยนะคะครูขอไม่ตอบแล้วแล้วหลังจากนี้ถ้ามี คนแบบเนี้ยแชร์ ก็ให้รู้ว่าเขามีความคลาดเคลื่อน นะคะแล้วถ้าเราอยากทราบให้ตั้งกรรมการแล้วก็มาตรวจสอบอันนี้ง่ายที่สุดเห็นไหมคะดูใจของเราเพราะเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยโลกของเราเราไม่ได้เจอแต่ของดีหรอก เนี่ยคือของแท้ โลกเนี่ยโลกมันเป็นแบบเนี้ย เนาะมันเราไม่ได้แบบว่ามาปฏิบัติธรรมเตรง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 อย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายเราก็ต้องเจอสิ่งที่โลกมันเป็นแบบนี้นี่คือภัยของวัฏฏะสงสาร เขาก็พูดด้วยความไม่รู้ นะแต่ครูปฏิบัติยังไงถามนี้ดีกว่าพอเจอเหตุการณ์นี้ครูปฏิบัติอย่างไรใช่ไหมคะ อันดับแรกก็ต้องดูทุกข์ของตัวเองก่อนดูทุกข์ที่เกิดขึ้นมาใช่ไหมในหัวก็เป็นหมื่นล้านคำนะคะ ก็มากมายในหัวก็เห็นไปว่านี่คือทุกข์อ๋อขันมันพยายามปกป้องตัวเองหมายถึงตัวขันครูเนี่ยนะมันก็มันทุกข์อ่ะขันตัวขันมันทุกข์ด้วยตัวมันขันทำหน้าที่อะไรขันทำหน้าที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวมันรอด นะขันมันทำหน้าที่นี้มันต้องฉี่เพื่อให้มันรอดใช่ไหมมันต้องกินเพื่อให้มันรอดแล้วทำไมมันถึงปรุงเรื่องต่างๆปรุงจะไปด่าเขาปรุงจะไปว่าเขาปรุงจะไปอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมมันปรุงแบบนี้เพราะมันกลัวมันไม่รอด มันกลัวแบบว่าโอ๊ยจะมันมีปัญหาชีวิตฉันจะไม่มีปัญหาอะไรกับอะไรแบบนี้มันก็เลยปรุงขึ้นมาสารพัดเลยในหัวครูก็เดินจงกรมไปนั่งดูการปรุงของตัวเองไปแล้วก็ชี้เลยอ๋อนี่ขันมันเป็นทุกข์ ขันมันเป็นทุกข์ขันมันเป็นทุกข์ถ้ามันไม่ทุกข์มันไม่ปรุงหรอก เนี่ยมันทุกข์ด้วยตัวของมันเองมันเดือดร้อนแล้วมันหามากขณะที่ครูกำลังดูขณะที่ปรุงอยู่ มือของครูก็สไลด์ไปเจอ เหมือน อารมณ์เหมือนแบบนักร้องคนหนึ่ง ขันเปลี่ยนปุ๊บเลยเพราะนะ ขันมันไม่ได้เป็นเอาอะไรกับเราเลยมันโดนกระทบอะไรมันก็ปรุงอย่างนั้น มันไม่ได้สาระสำคัญสละสำคัญกับอะไรกับอะไรให้เราเลยมันทำไปหน้างานของมันพอมันเปลี่ยนปุ๊บกลับมา มีคนส่งไลน์มาหาปุ๊บเอากลับมาเรื่องเดิมปรุงเรื่องเดิมต่อ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ทุกอย่างมันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับตามเหตุและปัจจัยที่มากระทบเรา นะคะงั้นเราก็ดูแบบนี้ถ้ามันเราไม่ชอบใจมากๆทุกข์มากๆกลับมาดูเฮ้ย ผมขนเล็บฟันหนังเราอยู่ตรงไหน ธาตุดินน้ำไฟลมของเราอยู่ตรงไหนโอ้ ธาตุไฟมันร้อนนะธาตุไฟมันร้อนขึ้นนะลมมันเริ่มแบบ มันเป็นอย่างเงี้ยขันมันเป็นอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะเรากลับมาดูตรงนี้จะให้เมตตาอีกจับเขาแยกเลยเห็นเขาเนี่ยเขาไม่ได้พูดขันเขาพูดผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจของเขาไหนแล้วเราไปโกรธใคร มันก็จับแยกไป เนี่ยแต่อะไรที่ควรทำก็ต้องทำ อย่างเช่นการนี้ที่จำเป็นที่จะต้องชี้แจงก็ต้องชี้แจงเพราะว่าไม่อยากให้ด้นเดากันต่อไปแล้วก็สร้างอคติอกุศลในจิตของตัวเองกันไปยาวๆมันก็ไม่เสียเวลาเนาะนะคะอันนี้ค่ะท่านสุดท้ายแล้วกันนะคะ ถ้าเป็นแชร์ทัศนะขอเป็นท่านสุดท้ายค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ ขอใช้เวลานิดนึง ก็ผมเองอัครพงษ์กิ่งทอง ก็ถือว่าเป็น อาชีพทนายความคนหนึ่ง
พี่ช่วยเดินมาหาหนูหลังไมค์ด้วยนะคะ <laughs> หยอกหยอกค่ะหยอก
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาศึกษาเนี่ยก็ได้ นะเรียนรู้มาได้สักระยะหนึ่ง แล้วเข้าไปอ่านในโซเชียล ก็กังขาอยู่ แล้วก็พอมาได้ยินตรงนี้ที่จริงไม่อยากจะขึ้นมาพูด แต่มันนิ่งไม่ได้อะในฐานะที่เป็นนักกฎหมายคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ อยากจะเสริมที่ครูเงาะ พูดไปสักครู่นี้ การจดตั้งบริษัทเนี่ย มันเป็นปกติธรรมดาของ คนทั่วไปที่สามารถที่จะ ไปยื่นขอใช้ชื่อ กับสำนักงานเนี่ยทะเบียนเนี่ย ได้ทุกคนครับ แต่การอนุมัติอยู่ที่นายทะเบียน ถ้าไม่ซ้ำกับใครเนี่ย ธรรมนาวาเนี่ยไม่ได้จดทะเบียน เป็นทางการเพราะฉะนั้นใครก็ได้ไปจด ต่อไปนี้เนี่ยไปจดซ้ำไม่ได้แล้ว เพราะว่าบริษัทธรรมนาวาเนี่ยจดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการกล่าวอ้างลอยๆ พูดมาแล้วลงไปในโซเชียลเนี่ย มันมีความผิดทั้งหมิ่นประมาทกับพรบคอมพิวเตอร์ แต่ของเราเนี่ยมันไปยึดติดว่า วิบากกรรม มันก็เลยทำอะไรไม่ได้ มันวิบากเป็นวิบากกรรมของครูเงาะไงกับพวกเรา นะ เพราะว่า วันหนึ่งผมก็เคยโดนใส่ร้ายเป็นทนายก็โดน แต่คำที่เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย คำสอนของ พระอาจารย์ ต้นเนี่ยมันก็จะแว่วเข้ามาว่า มันเป็นวิบากกรรมของเรา เราจะไปยึดติดหรือไป นั่นมันเนี่ยมันก็จะหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยขอพวกเราว่าการที่เราจะเชื่อหรือจะฟังอะไรเนี่ย ขอให้ดูข้อมูลให้ชัดเจน นะแล้วผมคนหนึ่งเนี่ยยืนยันแล้วก็ สนับสนุนครูเงาะเลยว่า ธรรมนาวาของเราเนี่ย เป็นทิศทางที่จะ ดำรงหรือรักษาพระพุทธศาสนาของเราเนี่ย ให้ยิ่งยืนและเจริญก้าวหน้าต่อไปได้อย่างแน่นอน
สาธุค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป รีบเบรกรีบมาเพราะเราจะเบรกตอนบ่ายโมงใช่ไหมคะเพราะเขา